วันนี้จุนจะย่างหอยนะคะ เป็นหอยทากบกค่ะ Caragol ค่ะ snail นะคะ เดี๋ยวจุนจะย่างกินกับส้มตำค่ะ หอมขึ้นมาเชียว สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาแซ่บแล้วค่ะทุกคน มาจ้ะ มากินแซ่บๆกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วจ้าเมื่อนี้กวักไว้ค่ะ พี่น้อง เลิกเรียนมากกับหิวทันทีเลยค่ะเนาะ ตอนนี้บ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ จูนตำหัวเซเลอรี่ แล้วก็นี่บักหอยค่ะ เป็นบักหอยทากบกค่ะ เขาเอิ้นบักหอยทากบก ซึ่งคนตากะลั่นค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นอยู่ดอกว่า <laughs> มากินน้ำกันค่ะ The time now is three fifteen p m. I'm going to have spicy celeriac salad. And this one is uh, land snail. Yeah, I will give you exactly name. Come join me, come come. มาพี่น้องมา หิวหิวหิว อันนี้ผักดองค่ะ อืมพี่น้องจุนตำเผ็ดเผ็ดมื้อนี้อืมถั่วงอกหนึ่งกิโลจุนซื้อมาเจ็ดยูโรมันหอมค่ะพี่น้อง อืม อืม มาค่ะมา มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ แต่ว่าจูนอยากกินกับสมส้มตำแบบนี้ค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ มื้อหน้าก่อนค่ะ อืมยำนี่ <laughs> อืมค่ะ ตั้งโอค่ะ ไม่ตั้งโอนี่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ากินสุกี้อีกค่ะ อืมหอมหนึ่งกิโลไม่ได้จูนกินค่ะหอย ครั้งแรกที่ลองหอยชนิดนี้ ไปตลาดนัดก็เลยซื้อมาตั้งใจไปหาผักชีลาวบ่มีค่ะ สปินัชผักขมฝาหลังอืม อืม ผักกาดกวางตุ้งค่ะ ดอกเขาในออกดอก จูนซื้อผักมาหลาย ไปร้านคนจีนจูนเห็นผักงามๆจูนก็ซื้อมาค่ะ เขาขายถุงหมกไง อืม มาลวกกระสุนกับจูนค่ะ ถูกใจ เอามาอบอันกระเทียมกับสีแซ่บเนาะค่ะเนาะ กระหล่ำลวก ใกล้ๆสิ้นเดือน แฟนจูนสิพาไป ทะเลเหรอคะ บ้านพักที่เบดีดองค่ะ หนีหนาว <laughs> แฟนจูนเฮ็ดงาน อยู่บ้าน เดี๋ยวนี้ คนใกล้ชิดพวกจูนพากันติดโควิดเนาะค่ะเนาะ ลูกน้องแฟนจูน อยู่ในทีมเดียวกันติดหมดทุกคนแล้วค่ะ เหลือแต่แฟนจูนมันจะเป็น เจ้านาย เมื่อวานส่งอีเมลมาหาแฟนจูนว่าเราติดโควิด น้องๆ น้องที่จูนรู้จัก ก็ติดโควิด เพิ่นไปเที่ยวอินเดีย หลายเดือนแล้วค่ะเพิ่นเที่ยวอยู่อินเดีย จูนเมืองข่าวในอินสตาแกรมเนาะค่ะเนาะ ดาราไทยก็ติดโควิดหลายคนค่ะ อืม อ่อนแอก็แพ้ไปค่ะ <laughs> โรคนี้ มันติดง่ายอีหลี มื้ออื่นแฟนจูนไปฉีดเข็มสามค่ะ ของจูนเพราะในไดคิว หลังจากแฟนจูนพุ่นละจ้ะ จูนยังจะได้ไปฉีดเข็มสาม เพราะตามอายุค่ะ หน่วยใหญ่ค่ะ เออลืม แคบหมูรสบาร์บีคิวค่ะ จูนไม่ค่อยมักปานใดดอก โดนๆกินเทื่อ ผงชูรสหลายๆค่ะ <laughs> หม่องมันแสบค่ะ <laughs> อูมามิ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดการบ้าน <laughs> มื้อนี้หิวไวค่ะ อืม โตเต็มๆทั้งนั้นเลยพี่น้องค่ะ ได้เวลาห่อ นี่ จังสีเป็นโหลดค่ะ ยังกินง่าย อืม รู้สึกว่า พริกเริ่มออกฤทธิ์ค่ะ พริกเริ่มเผ็ดทั้งพริกแห้งพริกสด อืม มันเต็มดีค่ะพี่น้อง อืม เต็มทุกตัวค่ะ จัดเข้าไปค่ะ ตอดเงางงๆแซ่บ สามีกินชีสค่ะ กับขนมปัง พ่อปู่แม่ย่าไปอังกฤษค่ะ ไปขายบ้าน แล้วเพิ่นเวลาพี่จูนสิไปบ้านพักอยู่เบริตอมพี่จูนก็ต้องถามเพิ่นก่อนนะคะว่า เพิ่นสิไปตอนใดสิได้ไปบ่ตรงกันใช่ไหมจ๊ะ ว่าหันเพิ่นไปเพิ่นไปอยู่โดนอืม จูนก็แฟนไปกับไปช่วงที่เขาบ่ได้มีลูกเอาลูกมาอยู่นำใช่ไหมคะ บ่ตรงเว้นที่แฟนอยู่ตรงเมืองลูก อืม ครับ ขี้เคอมันก็กินได้เลยค่ะ บ่ขมจักเม็ดเพราะว่า เขาคงสิปล่อย ปล่อยไว้หลายมื้อไหมค่ะอืม ปล่อยอยู่ในถุงหลายมื้อ ถูกใจจูนเลย สิมาเฮ็ดเมนูอื่นได้บ่ผู้จัก แบบเมนูอีสานบ้านเฮา แกะหัวออกมาออม ใส่ใบขี้เหล็ก ลืม บางตัวก็ตัวน้อยแต่ว่าเต็มค่ะอืม เต็มดีอยู่ หมู่อยู่โรงเรียนถามถึงว่า เธอกินผักเก่ง เธอกินหลาย เป็นยังเธอคือโตซ้ำนี่ <laughs> เฮ้ยคุณคนเอเชียสิได้เปรียบคนยุโรปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนยุโรปเขาเป็นโตใหญ่ อืมเต็มดีครับ I'm so satisfied. ได้ใจแม่มาก เช็ดจมูกจนจมูกแดงหมดแล้วพี่น้อง ยุ้มมาหอยกันค่ะ จุนต้องกินข้าวตบท้ายจุนหูเลยจ้ะ แน่นอนแน่นอนต้องกินข้าวค่ะ ย่างมันหอมพี่น้องคันมีเตาเตาถ่านยังสิหอมค่ะ รัวกระสุนปังปัง พาไปไล่งัวไล่ควาย เผ็ดแล้วบัดที่นี่เผ็ดแล้ว <laughs> กินไปห้องไห้ไปนั่งพี่น้องค่ะ หนึ่งกิโลกินคนเดียวไม่หมดค่ะ <laughs> กินครั้งเดียวไม่หมดค่ะ มันหลายด้วยเนาะพี่น้อง คันเป็นเฮี้ยนเฮาก็กินได้ครอบครัวพุ่นล่ะค่ะอืม ให้แฟนจุนลอง ว้าว พักยกพี่น้องคะ จูนจะเอาเขาไม่กิน โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้จูนก็ขอลาส่ำนี้แล้วค่ะเด้อเดี๋ยวเราต้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ